สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรมกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในมาตรฐาน 24.1
ตัวชี้วัด ป.3/1
เทียบศักราชที่สำคัญตามปฏิทินที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จุดประสงค์การเรียนรู้ บอกที่มาของพุทธศักราชและคริสต์ศักราชได้ค่ะ นักเรียนคะ เราจะมาเรียนรู้ถึงคำว่าปฏิทินและคำว่าศักราชกันก่อนนะคะ ปฏิทินหมายถึงระบบการแบ่งเวลาให้เป็นวัน เดือนปี ศักราชหมายถึงอายุเวลา ซึ่งกำหนดตั้งขึ้นเป็นทางการ ซึ่งถือว่าเป็นที่หมายเหตุการณ์สำคัญ ถัดมาเรามารู้จักที่มาของศักราชในปฏิทินกันนะคะ พุทธศักราช อักษรย่อ พ.ส.เริ่มนับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานครบ 1 ปี เป็นพ.ศ. 1 ใช้ในประเทศไทย และประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ เช่น พม่า ศรีลังกา ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงโปรดให้มีการประกาศใช้พุทธศักราชอย่างเป็นทางการเมื่อ พ.ศ. 2456 พุทธศักราชจึงใช้บอกช่วงเวลาในสังคมไทยตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนคริสต์ศักราช อักษรย่อ ค.ส.เริ่มนับตั้งแต่พระเยซูประสูติใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์ เช่น อังกฤษ สหรัฐอเมริกา เมื่อนักเรียนได้เรียนถึงความหมายและที่มาของศักราชในปฏิทินไปแล้ว คุณครูมีแบบฝึกหัดให้ทบทวนความรู้ โดยจะส่งลิงก์แบบฝึกหัดให้นักเรียนในกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ